อาจารย์ครับ ตอนนี้ โบรก Exnova มีสินทรัพย์ให้เทรด Blitz เยอะมาก อยากจะขอคำแนะนำครับว่าผมควรจะใช้สูตรไหนทำกำไรดี ณ ตอนนี้นะฮะ โบรก Exnova เนี่ยเขามีสินทรัพย์ให้เราเทรดเพียบเลยฮะ โดยเฉพาะ Blitz Option นะครับ มีแบบว่าสต็อกเทียบกับสต็อกด้วยนะฮะ Google เทียบกับ Microsoft อย่างนี้นะฮะ หรือว่า Netflix เทียบกับ Amazon นะครับ ก็ค่อนข้างจะผันผวนนะฮะ อัตรา Payout ก็ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ผมจะใช้ความน่าจะเป็นทำงานครับ นั่นก็คือใช้สูตรมั่ว Pattern รวมกับเดินไม้สลับทรัพย์สินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณสัก ห้า win นะฮะ ว่าทำกำไรอย่างไร ไปดูกัน เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โบรก Exnova แล้วครับ ผมเปิดไว้ทั้งหมด หก สินทรัพย์นะฮะ ดูครับ อันนี้ Intel ไอ บี เอ็ม นะครับ แล้วก็เป็น Netflix Amazon นะครับ อีกอันนึงคือ Meta Alphabet นะครับ แล้วก็ Amazon eBay นะครับ อันนี้เป็น อี ที เอฟ สองอันเทียบกันเยอรมันกับ ยู เค นะครับ และสุดท้ายครับเป็น Alphabet กับ Microsoft นะฮะ ทุกอันเนี่ย rate จ่ายที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องทำตารางการเดินเงินใหม่นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นแบบ หก ไม้นะครับ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ ครับ แล้วก็ทุนประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเทรดกันเลยครับเป็นครับ ผันผวนแค่ไหนก็ตามใช้ความน่าจะเป็นทำงานเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้แบบว่า put ทุกไม้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับ win แรกของเราครับ จัดไปฮะ put ไม้หนึ่งครับ อ่ะ อย่าลองดูฮะ มันมีแค่ สิบ วินาทีเป็นต้นไปนะครับ สำหรับการเทรดเอาเป็นสต็อกเทียบกันนะครับเป็นครับ อ่ะ put ไม้สองครับ เนี่ยนะฮะ ลองดูครับ เนี่ย สิบ สิบห้า สามสิบ นะฮะ มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ มันก็ความน่าจะเป็นได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อย่าลองดูฮะ อ่ะ ไม้สามต่อแล้วครับเป็นครับ ก็เดี๋ยว หก ไม้นะฮะ โอกาสชนะอย่างที่บอกไป เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ นะฮะ เป็นไงครับ อ่า เรียบร้อย หนึ่ง win แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เอาง่ายๆครับ เป็น call อย่างเดียวบ้างครับเป็นครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูฮะ win ที่สองของเราครับ ได้เลยไหมครับ ไม้หนึ่งครับ แม่นะฮะ น่าจะไม่ได้นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ไปไม้สองต่อครับ call อีกครับเป็นครับ ก็เทรดแค่นี้เองนะครับ ใช้ความน่าจะเป็นทำงานนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับ ได้ไหม ได้ไหม ยังไม่ได้ครับ ไปไม้สามอีกแล้วครับ มันก็เป็นไปได้หมดนะฮะ แต่ว่าถ้าเพื่อนมีประมาณสักหกไม้เป็นต้นไปก็อย่างที่บอกไปฮะว่าโอกาสชนะ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ นะฮะ อ่ะ ไม้สี่ครับเป็นครับ win ที่สองไม้ที่สี่ครับ เป็นไงฮะ จบเลยหรือเปล่า ได้เลยไหม ได้เลยไหม เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ สอง win แล้วนะครับ คราวนี้ผมเอาแบบสลับกันแล้วกันนะฮะ เป็น call ก่อนแล้วกันนะฮะ call แล้วก็ไม้สองเป็น put นะฮะ ถ้าผิดนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ แหม่ไม้หนึ่งยังไม่ถูกเลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ อ่ะ ไม้สองครับ ลง put ไปครับ อ่ะ จัดไปครับเป็นครับ สลับกันนะฮะ มันก็เป็น pattern หนึ่งของมั่ว Pattern ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะ call ต่อครับ ในไม้ที่สาม win ที่สามของเราครับ ดูซิว่าจะไปไกลสุดกี่ไม้นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ ถ้าหกไม้ขาดทุนก็คือขาดทุนนะฮะ อ่ะ put ครับ ในไม้สี่ครับเป็นครับ แหมนะฮะยังไม่ได้เลยครับเป็นไงครับยังไม่ได้ฮะเอา call ครับไม้ห้าครับ มีหกไม้นะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้คือ win ที่สามของเราครับเป็นครับ อ่าโอเคยังได้อยู่นะครับอ่าคราวนี้ผมจะลงเป็น put call บ้างแล้วกันนะฮะ win ที่สี่ของเราครับ ถูกไม้หนึ่งเลยไหมได้เลยไหมน่าจะจบครับอ่าเรียบร้อยครับอ่าสุดท้ายครับผมลง call สาม put สามแล้วกันนะฮะอ่า win ที่ห้าครับเป็นครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ กำไรไม้ละสองร้อยครับห้า win พันหนึ่งขำๆฮะ อ่ายังไม่ถูกนะฮะเอา call อีกครับเป็นครับ จบเลยหรือเปล่าฮะได้เลยไหมแหมน่าจะได้ครับน่าจะได้ครับ ได้ไหมโอ้โหวิสุดท้ายเพื่อนไม่เป็นไรฮะ call อีกครับ ในไม้ที่สาม win สุดท้ายของเราฮะเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงฮะเรียบร้อยเห็นไหมครับผันผวนยังไงก็ตามฮะความน่าจะเป็นทำงานฮะดูความน่าจะเป็นฮะนี่ฮะประวัติย้อนหลังครับก็ทำกำไรได้อยู่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนคนไหนสนใจสินทรัพย์พวกนี้ฮะแนะนำบัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ